ติดตามกันต่อนะคะช่วงที่สองของรายการ Smart Money ค่ะนานาสาระการลงทุนนะคะคุณผู้ชมเป็นประจำทุกเดือนนะคะที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนในทองคำกับ Classic Gold Futures นะคะแล้วก็เดือนนี้เองพิเศษมากๆเลยค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในวันนี้หลังจากรับทราบผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะว่าบารักโอบามานะคะได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบห้า สมัยที่สองติดต่อกันนะคะและที่สำคัญค่ะสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะคะก็ขานรับข่าวดังกล่าวปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ทองคำเองก็ปรับตัวขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะสิ่งสำคัญคือทิศทางนับจากนี้ไปการลงทุนในทองคำควรจะวางกลยุทธ์อย่างไรหลังได้ประธานาธิบดีสหรัฐท่านใหม่ซึ่งก็ถือว่าเป็นท่านที่สานต่อนโยบายเดิมได้อย่างแน่นอนนะคะนอกเหนือจากนี้ก็มีเรื่อง Fiscal Cliff นะคะทางการคลังที่หลายคนเป็นกังวลด้วยนะคะ Classic Gold Futures จะมองอย่างไรร่วมพูดคุยพร้อมกันกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures อยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณณัฐมากนะคะวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะหลังจากทราบผลการเลือกตั้งแล้วถือว่าเป็นไปตามที่เราคาดการเอาไว้หรือไม่แล้วก็มองผลในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ก็สำหรับเรารู้ผลกันไปแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วตามความคาดหมายนะคะนายโอบามาก็ได้ไปนะคะ แต่ว่าตรงนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ
หลังจากที่นายโอบามาได้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านโยบายต่างๆนะคะ ก็ต่อเนื่องนะคะ ในเมื่อเป็นประธานาธิบดีคนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนโยบายก็หลังจากมีมาตรการ คิว อี สาม ออกมานะคะ ตอนแรกก็มีความกังวลว่าถ้านายโอบามาไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ คิว อี สาม จะเป็นยังไงต่อไปมาตรการนี้ ซึ่งจะถือว่าเป็นส่งผลลบต่อราคาทองคำแต่ว่าพอนายโอบามาได้ไปนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จริงๆแล้วจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ราคาทองคำก็ขานรับตั้งแต่ยังไม่รู้ผลการเลือกตั้งก็ถือว่ามีความคาดหวังนะคะว่านายโอบามาจะได้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็จะเห็นได้ว่าปรับตัวบวกขึ้นไปค่อนข้างแรงนะคะสามสิบ
ค่ะ
เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะ ขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ขึ้นไปประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ แต่ว่าอย่างเมื่อกี้นี้เองนะคะราคาทองคำล่าสุดเองก็ได้ขึ้นไปทดสอบ
ค่ะล่าสุดเลย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็ไป test แนวต้านบริเวณนี้อยู่ ต้องบอกว่าแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญนะคะที่ราคาทองคำยังไม่สามารถผ่านไปได้หลังจากที่ขึ้นไป
ค่ะ
test ทดสอบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีการปรับตัวลงมา สามถึงสี่ สัปดาห์ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เห็นได้ว่าตอนนี้ราคาทองคำจริงๆ
ค่ะ
ถ้าดูตาม pattern แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็น sideway down นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะกลับไปเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ต้องทะลุผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญขึ้นไปนะคะถึงจะดูเป็นทิศทางที่สดใส
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไปทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อไปได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าพอมีข่าวดีทางสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ราคาทองคำก็มีการดีดขึ้นมานะคะแต่ว่าก็ถือว่ามีการรับข่าวเมื่อคืนนี้แล้วส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อย่างช่วงบ่ายนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีการปรับขึ้นมาแต่ว่าถ้าเกิดราคาทองคำยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบตรงนี้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญก็อยากจะให้นักลงทุนติดตามดูให้ดีว่าถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญได้อีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ต่อเนื่องได้เพราะว่าถ้าภาพทางเทคนิคแล้วสัปดาห์หน้ายังมีโอกาสที่ราคาทองคำอาจจะปรับตัวขึ้นต่อได้ในระยะสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ ถ้ามองนโยบายเศรษฐกิจของประธานาธิบดีสหรัฐท่านนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการสานต่อจากนโยบายเดิมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามองเศรษฐกิจที่จะพัฒนาการขึ้นในระยะต่อไปของอเมริกาในรูปแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะส่งผลต่อการลงทุนในแง่มุมไหนบ้างคะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะต้องบอกว่านายโอบามานะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังคงน่าจะเน้นนโยบายเดิมๆนะคะแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอัดฉีดแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็ถือว่ามีการเข้ามาแทรกแซงทางด้านนโยบายทางทางการรัฐบาลมากขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยตรงนี้ต้องบอกว่าการที่เข้ามาพยายามอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบหรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆด้วยวิธีต่างๆเพื่อลดตัวอัตราการว่างงานนะคะตรงนี้ก็เป็นผลบวกต่อทองคำอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่มาตรการ
ค่ะ ค่ะ
คิว อี สาม ที่ออกมานะคะเพราะฉะนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งเราก็จะต้องติดตามกันต่อเนื่องนะคะเพราะว่าจริงๆก็มีหลายประเด็นที่ต้องติดตามรวมถึงจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยพอหลังจากรู้ผลการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะคะประเด็นที่นักลงทุนอาจจะต้องติดตามอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นทั้งทางกรีกวันนี้นะคะว่าหลังจากกรีกจะผ่านร่างงบประมาณได้หรือไม่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่อาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำต่อเนื่องนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทางกรีกสามารถผ่านตัวร่างงบประมาณค่าใช้จ่ายในปีหน้าต่อไปได้นะคะก็ถือว่าอาจจะเป็นผลบวกนะคะปัจจัยบวกต่อทองคำแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเบรกจุดแนวต้านที่สำคัญขึ้นไปเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องบอกว่าภาคทางเทคนิคเนี่ยการที่ถ้าราคาทองคำสามารถผ่านแนวต้านอย่างที่ให้ไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับราคาทองคำเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยปัจจัยบวกต่างๆด้วยแต่ถ้าเกิดกรีซเนี่ยไม่สามารถผ่านนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วกรีซตอนนี้ก็ค่อนข้าง deadline มากแล้วนะคะแล้วก็จะมีการประชุมของทางยุโรปต่อเนื่องด้วยนะคะถ้าเกิดว่าทางกรีซเนี่ยมีปัญหาต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าค่าเงินมีโอกาสที่ค่าเงินยูโรจะอ่อนค่าแล้วก็กดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงไปได้อีกครั้งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าทางกรีซผ่านแล้วก็ทำให้ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มาช่วยสนับสนุนราคาทองคำต่อเนื่องจากทางการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องดูกรีซด้วยเหมือนกันยุโรปก็ควรจะให้น้ำหนักไม่ใช่แค่อเมริกาเท่านั้นในช่วงระยะเวลาสัปดาห์นี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้ามองข้ามไปถึงปลายปีนี้ค่ะ นักลงทุนหลายคนก็ไปดูเรื่องของ
ค่ะ
Fiscal Cliff นะคะทางการคลังด้วยนะคะว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ถ้า หนึ่ง มกราคมปีหน้ามีการปรับเพิ่มภาษีและลดงบประมาณรายจ่ายพร้อมกันจริง
ค่ะ
จะส่งผลอย่างไรต่อราคาทองคำบ้างคะ
ค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าถือว่าเป็นถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัวไปนะคะตรงนี้จริงๆเป็นปัจจัยลบกับราคาทองคำนะคะเพราะว่าการที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัวตรงนี้ก็เป็นปัจจัยกดดันต่อทองคำอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ต้องดูว่าหลังจากการเลือกตั้งตรงนี้นะคะการที่ไม่ได้ได้รับคะแนนเสียงอย่างเด็ดขาดข้างใดข้างหนึ่งนะคะโอกาสที่จะมีความยืดเยื้ออย่างต่อเนื่องก็ยังมีอยู่นะคะ
ค่ะ
อย่างการที่จะผ่านร่างกฎหมายต่างๆของทางสภาคองเกรสนะคะก็ต้องใช้ระยะเวลาอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยการที่จะเพิ่มปรับเพดานหนี้จะเห็นได้ว่ากว่าที่จะผ่านกฎหมายได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะคะคราวนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่ายังใช้เวลาแล้วก็ยืดเยื้อต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ อืม
ก็มีโอกาสที่จะส่งผลบวกต่อทองคำได้ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดมีการ ยืดเยื้อของกฎหมายตรงนี้แต่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาเพื่อช่วยในช่วงประคองในช่วงเบื้องต้นไม่ให้เกิด fiscal cliff ตรงนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะผลักดันราคาทองคำต่อเนื่องได้นะคะอันนี้ต้องดูต่อเนื่องว่าถ้าเกิดพอหลังการเลือกตั้งไปแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
จะสามารถ ดำเนินนโยบายต่างๆแล้วก็ผ่านร่างกฎหมายต่างๆได้เร็วแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าจนถึงสิ้นปีนี้ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะคะแล้วก็มีการนำนโยบายต่างๆเข้ามาอัดฉีดเพิ่มหลังจากที่
ค่ะ
ต้นปีหน้าจะมีหลายๆนโยบายมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆต้องถูกหยุดลงนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องดูนโยบายต่อเนื่องด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำได้ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันนะคะว่าหลังจากมารับตำแหน่งประธานาธิบดี
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสภาสูงกับสภาล่างเนี่ยคนละพรรคกันก็อาจจะมีข้อจำกัดในการผ่านร่างงบประมาณต่างๆ
ถูกต้องค่ะใช่ กฎหมายใช่ค่ะ
แล้วก็กฎหมายใด ๆ ด้วยเกี่ยวกับการปรับเรื่อง fiscal cliff ด้วยเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
กลยุทธ์ที่อยากแนะนำนักลงทุนล่ะคะถ้ามองในเดือนนี้แล้วก็อาจจะต่อเนื่องไปจนถึงปลายปีนี้ด้วย
ค่ะ
แนะนำยังไงดีคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าการที่ราคาทองคำเมื่อกี้ที่ขึ้นมาทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะของราคาทองคำในเดือนนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะก็ยังมองว่ากรอบของเดือนนี้ราคาทองคำอาจจะเคลื่อนไหว หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเงินบาทจะตกประมาณ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย จนถึง สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ต้องบอกว่าการที่ราคาทองคำนะคะยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะโอกาสที่จะไปเบรกด้านบนก็ยังมีอยู่ค่อนข้างสูงและถ้าเบรกขึ้นไปนะคะเราก็ยังให้ว่าถ้าผ่านจุดแนวต้านตรงนี้ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
เหรียญแต่ว่าที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะคะก็อาจจะยากในเดือนนี้นะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดราคาทองคำอย่างที่จริงแล้วสัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่าราคาทองคำปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะคะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีนะคะทางสหรัฐอเมริกาก่อนการเลือกตั้งนะคะแล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาดีกว่าที่คาดค่อนข้างมากทำให้ราคาทองคำนะคะมีการลงไปทำจุดต่ำสุดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ถือได้ว่าตรงนั้นการที่หลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงไปก็ถือว่าเป็นสัญญาณลบแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะคะที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะเพราะฉะนั้นราคาทองคำก็เลยมีการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาแล้วก็ตอบรับกับการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะคะก็ทำให้ราคาทองคำบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าราคาทองคำหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงไปอีกครั้งนะคะแล้วก็หลุดระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญลงไปนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่ำสุดที่ให้ไว้ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะเพียงแต่ว่า ภาพในณปัจจุบันนะคะการที่นายโอบามาได้รับการเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้นสัญญาณตรงนี้ก็ถือว่าบวกมากขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับนักลงทุนก็แนะนำว่าอาจจะแบ่งพอร์ตการลงทุนในณณปัจจุบันนะคะอาจจะลงทุนระยะสั้น
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนระยะยาวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าต้องบอกว่าความไม่ชัดเจนทางเศรษฐกิจหลายๆอย่างยังมีอยู่ต่อเนื่องอย่างสหรัฐอเมริกาเองก็ตามนะคะหรือว่าทางฝั่งยุโรปกรีซสเปนก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะดูว่าถ้าราคาทองคำ
ค่ะ
แนวต้านระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญก็ยังเป็นแนวต้านที่สำคัญของทองคำในปีนี้
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าขึ้นมาทดสอบสองรอบในปีนี้แล้วนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้เพราะฉะนั้นเป้าของปีนี้ตอนนี้เนี่ยณเดือนนี้และเดือนหน้านะคะยังดูระดับ
ค่ะ แต่ไม่ผ่านเลย
หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญก่อนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดสามารถผ่านระดับแนวต้านที่สำคัญ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้นะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปอีก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้เลยนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากถ้าเกิดสามารถเบรกตรงนี้ไปได้แต่ว่าณเดือนนี้นะคะเราก็ยังมองด้านบนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อยู่
ค่ะ
นะคะแต่ว่าภาพโดยรวมนะคะนักลงทุนก็อย่างที่บอกว่าแนะนำว่าลงเข้ามาซื้อนะคะแล้วก็ขึ้นไปแนวต้านก็อาจจะขายออกมาก็ทำกำไรระยะสั้นไปก่อนเพราะว่าความไม่ชัดเจนอย่างที่บอกนะจนถึงสิ้นปีนี้แต่ว่าถ้านักลงทุนระยะยาวนะคะอาจจะดูว่าถ้าราคาทองคำสามารถเบรกผ่าน
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญขึ้นไปอาจจะ follow buy ทีหลังนะคะหรือว่ารอความชัดเจนว่า สัญญาณทางเทคนิคราคาทองคำกลับมาเป็นขาขึ้นก็อาจจะค่อยเข้ามาทยอยสะสมได้นะคะ
ค่ะ
ก็หรือสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะอาจจะดูว่าถ้าราคาทองคำมีการไซด์เวย์อยู่ในกรอบนะคะแล้วก็ลงไปแนวรับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญแล้วไม่หลุดนะคะก็อาจจะเข้ามาทยอยสะสมบริเวณนั้นอีกครั้งค่ะ
ปัจจัยตอนนี้ที่ส่งผลต่อการลงทุนในทองคำน้ำหนักทางพื้นฐานกับเทคนิคเนี่ย
ค่ะ
อันไหนมากกว่ากันคะ
คือจริงๆแล้วเราอยากจะให้ดูประกอบควบคู่กันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิคนะคะเพียงแต่ว่าปัจจัยทางพื้นฐานก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยให้เราเข้าใจ
ค่ะ
ทองคำมากขึ้นในการเคลื่อนไหวของทองคำนะคะแต่ว่าปัจจัยทางเทคนิคจะบอกถึงจุดในการเข้าซื้อและขายนะคะ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะดูแนวรับแนวต้านทางปัจจัยทางเทคนิคนะคะแต่ว่าปัจจัยพื้นฐานก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนในแต่ละจุดนะคะอย่างเช่นถ้าราคาทองคำขึ้นไปทดสอบแนวต้าน
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
ไม่มีปัจจัยทางพื้นฐานมาสนับสนุนราคาทองคำอาจจะปรับตัวลงมาตามแนวต้านแต่ถ้าเกิดว่าเรามีปัจจัยพื้นฐานมาสนับสนุนอย่างเช่นทางกรีซนะคะมีปัจจัยบวกเข้ามาโอกาสที่ราคาทองคำจะทดสอบแล้วก็ผ่านแนวต้านขึ้นไปก็มีอยู่เพราะฉะนั้นนัทก็อยากจะให้ดูทั้งปัจจัยพื้นฐานปัจจัยทางเทคนิคประกอบค่ะ
ค่ะ ประกอบกันไปด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าปัจจัยพื้นฐานเองก็มีหลากหลายปัจจัย
ใช่ค่ะ
หลายทวีป
ใช่ค่ะ
หลายข้อมูลทั้งบวกทั้งลบสลับกันไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ทิ้งท้ายโปรโมทงานสัมมนาของ Classic Futures นะคะ
ค่ะ
หรือว่ากิจกรรมรวมทั้งโปรโมชั่นส่งท้ายปลายปีมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับปลายปีนี้นะคะโปรโมชั่นเราก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะแล้วก็มีหลายๆงานสัมมนาด้วยอย่างสุดสัปดาห์นี้นะคะก็จะไป
ค่ะ
Money Expo เชียงใหม่นะคะแล้วนัดก็มีจะไปสัมมนาด้วยในวัน วันเสาร์นี้นะคะในช่วงบ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นอันนี้ชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวเหนือก็อาจจะพบกันได้ค่ะ
ค่ะ ไปเจอกันได้ค่ะ
แล้วก็มีบูธด้วยนะคะที่ Money Expo เชียงใหม่ก็ไปพบกับการแนะนำลงทุนทองคำได้ครบวงจรนะคะทีนี้แต่ถ้าชาวกรุงเทพนะคะอาจจะติดตาม
อืม
Set in the City ที่กรุงเทพก็ได้นะคะ
ค่ะ
ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ อันนี้ก็งานใหญ่สำหรับนักลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทุกๆรูปแบบนะคะรวมถึงการลงทุนทองคำ Classic Gold Group นะคะก็จะไปออกบูธด้วยแล้วก็จะมีงานสัมมนาที่งาน
ค่ะ ค่ะ
Set in the City กรุงเทพด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเดือนนี้จริงๆนัดมีสัมมนาทุกสัปดาห์เลยนะคะ
ค่ะ อืม
อย่างต่อเนื่องนะคะก็สำหรับนักลงทุนจริงๆช่วงสิ้นปีก็จะเป็นช่วงที่ทองคำค่อนข้างคึกคักนะคะไม่ว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนหรือว่าธันวาหรือว่าดูไปถึงแนวโน้มในปีหน้านะคะอันนี้ก็อาจจะติดตามได้ในเว็บไซต์ต่อเนื่องค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็อาจจะเป็นเจ้าภาพที่แตกต่างกันไปในแต่ละงานนะคะใครสนใจก็ลองสอบถามข้อมูลได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็นี่คือมุมมองที่นำมาฝากกันนะคะเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำหลังรู้ผลการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งแน่นอนว่าโอบามาได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีต่อเนื่องเป็นสมัยที่สองก็เป็นผลบวกต่อราคาทองคำนะคะแต่ว่าก็ยังมีหลากหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาประกอบกันนะคะโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของกรีซด้วยนะคะกับร่างงบประมาณรายจ่ายของเขาต้องดูต่อไปนะคะว่าจะเป็นผลบวกต่อเนื่องหากว่าผ่านได้หรือไม่นะคะกับ deadline เกี่ยวกับเรื่องของหนี้ที่เขาก่อไว้นะคะว่าใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วด้วยเช่นเดียวกันประกอบกับปัจจัยทางเทคนิคนะคะที่ก็ต้องดูประกอบกันไว้หาจังหวะในการเข้าซื้อขายทำกำไรหรือว่าตัดขาดทุนในทองคำด้วยเช่นเดียวกันค่ะส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Classic Gold Futures ที่มาร่วมพูดคุยกับเราติดตามกันได้นะคะในทุกเดือนนะคะแบบนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ